คุณอยู่กับ Revive Talk สารพัดความรู้ความงามและสุขภาพ โดย www.reviveclinic.co
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ร่องแก้ม หรือทางการแพทย์เรียกว่า nasolabial folds ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนกังวลใจกันอยู่ เราจะมาลองมองจากสองมุมที่อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ โดยอิงจากข้อมูลทางการแพทย์ที่เรามีกัน ประเด็นหลักๆ เลยก็คือว่า การจะแก้ปัญหาร่องแก้มเนี่ยจำเป็นไหมที่ต้องใช้วิธีที่มันซับซ้อนเป็นองค์รวมเสมอไป หรือว่าจริงๆ แล้วการใช้ฟิลเลอร์อย่างเดียวแบบตรงจุดเป๊ะๆเนี่ยมันก็อาจจะเพียงพอแล้ว แล้วก็ให้ผลดีในหลายๆ เคสนะคะสำหรับดิฉันจะขอเสนอในมุมที่ว่าการแก้ปัญหาที่โครงสร้างที่เป็นต้นตอเลยเนี่ยคือสิ่งสำคัญมากๆค่ะ
ครับ ส่วนผมก็จะมาชี้ให้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการใช้ฟิลเลอร์ โดยเฉพาะพวก สารเติมเต็มยอดนิยมอย่าง hyaluronic acid หรือ HA เนี่ยถ้าเราใช้ด้วยเทคนิคที่มันถูกต้องแม่นยำแล้วก็ทันสมัยนะครับ มันก็ยังเป็นตัวเลือกหลักที่ ต้องบอกว่ามีประสิทธิภาพสูง แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยในหลาย ๆ สถานการณ์เลยครับ
ค่ะ ในมุมของดิฉันนะคะ คือมองว่าร่องแก้มเนี่ยมันไม่ใช่แค่เส้นๆที่เห็นบนผิว แต่มันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่อยู่ลึกลงไปหลายชั้นเลยค่ะ ที่มันเกิดขึ้นตามวัยเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไขมันตรงแก้มส่วนกลาง หรือที่เรียกว่า malar fat pad นะคะ ที่มันหย่อนลงมา หรือว่า กระดูกตรงโหนกแก้มเราที่มันเคยค้ำหน้าเราไว้ มันก็ยุบตัวลงไปตามอายุ หรือแม้กระทั่งกล้ามเนื้อที่เราใช้แสดงสีหน้าซ้ำๆบ่อยๆนะคะ ดังนั้นการที่เราจะแก้ปัญหาด้วยการ ฉีดฟิลเลอร์เข้าไปเติมเติมเติมในร่องอย่างเดียวเลย โดยที่ไม่ได้ไปดูเรื่องพวกนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นไขมันที่ตกหรือกระดูกที่ทรุดลงไปเนี่ย คือบางทีมันอาจจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาดู ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ หรือที่บางคนเรียกว่าหน้าลิงอะค่ะ เพราะมันไปเพิ่มความนูนตรงข้างจมูก แทนที่จะไปช่วยยกโครงสร้างที่อยู่ข้างบนขึ้นมา ดิฉันเลยมองว่าแนวทางที่มันน่าจะเหมาะสมกว่า คือควรเริ่มจากการประเมินสาเหตุหลักๆ ก่อนว่าร่องแก้มแบบนี้มันเกิดจากอะไร เป็นจากไขมันเยอะ หรือจากความหย่อนคล้อย หรือจากกล้ามเนื้อ หรือจากโครงสร้างปากที่ยื่นออกมา แล้วค่อยมาเลือกใช้วิธีการรักษาแบบผสมผสานกันไป อาจจะต้องมีการยกกระชับด้วยเครื่องมืออย่างเช่น HIFU หรือว่า Thermage เข้ามาช่วยก่อน หรืออาจจะต้องลดไขมันบางส่วน หรือปรับการทำงานกล้ามเนื้อด้วยโบท็อกซ์ในปริมาณน้อยๆก่อน แล้วค่อยมาดูว่าฟิลเลอร์เนี่ยจะเข้ามาช่วยเสริมโครงสร้างตรงไหน หรือเก็บรายละเอียดร่องตื้นๆยังไงได้บ้างนะคะ
ครับผมเห็นด้วยเลยนะครับว่าสาเหตุมันซับซ้อนจริง ๆ คือมันมาจากหลายปัจจัยมากครับ แต่คำถามที่ผมอยากจะชวนคิดก็คือว่า แล้วมันจำเป็นไหมครับที่ทุกคนจะต้องผ่านกระบวนการที่มัน หลายขั้นตอนแบบนั้นเสมอไป คือผมคิดว่าสารเติมเต็มอย่าง HA เนี่ยซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันมีความปลอดภัยสูงมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นมันก็ยังมีเอนไซม์ hyaluronidase ที่ใช้สลายได้ด้วย อันนี้ยังไงก็เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากอยู่ดีครับ แล้วเทคนิคการฉีดสมัยนี้นะครับ คือมันไม่ได้มุ่งอัดฟิลเลอร์เข้าไปในร่องโดยตรงอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่เราเน้นการฉีดเพื่อสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าการพยุง หรือ supportive contouring ในจุดที่เป็นโครงสร้างสำคัญ อย่างเช่นบริเวณฐานจมูกข้างปีก ซึ่งตรงนั้นเป็นจุดเกาะที่สำคัญมาก หรืออาจจะเป็นบริเวณโหนกแก้มด้านบนๆ หรือด้านข้างๆ high lateral cheek คือการฉีดในลักษณะเนี้ยมันจะช่วยยกกระชับร่องแก้มขึ้นมาทางอ้อมทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องหน้าลิงที่คุณหมอพูดถึงเมื่อกี้ได้เยอะเลยครับสำหรับร่องแก้มบางประเภทนะครับ หรือในเคสที่ปัญหามันยังไม่ได้เยอะมาก การใช้ฟิลเลอร์อย่างเดียวด้วยเทคนิคที่ถูกต้องจริงๆเนี่ย ผมว่ามันก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีได้นะ รวดเร็วด้วย แล้วก็อาจจะคุ้มค่ากว่าการที่ต้องไปทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันด้วยซ้ำปัญหาเรื่องหน้าลิงที่เราเจอกันเนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่มันเกิดจากเทคนิคที่ไม่เหมาะสม หรือการประเมินที่ไม่ถูกต้องมากกว่าจะเป็นข้อจำกัดของตัวฟิลเลอร์เองนะครับ
แต่ว่าการแก้ที่โครงสร้างหลักอย่างที่ดิฉันเพื่อนอำจะเน้นย้ำไปนะคะ ดิฉันยังมองว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นอยู่นะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์มันออกมาดูเป็นธรรมชาติจริง ๆ แล้วก็อยู่กับเราไปได้นานๆ การที่เราจำแนกประเภทของร่องแก้มมันสี่แบบหลักๆ นั่นก็เพื่อจะยืนยันว่าแต่ละแบบมันต้องการวิธีแก้ที่ไม่เหมือนกันนะคะ การที่เรามองข้ามเรื่องไขมันที่มันหย่อนไปแล้ว หรือว่ากระดูกที่มันทรุดไปแล้ว แล้วไปหวังพึ่งแค่ฟิลเลอร์อย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่พอในระยะยาวนะคะ
ครับ คือคำว่าจำเป็นเนี่ยอาจจะฟังดูเข้มงวดเป็นนิดนึงไหมครับ ผมกลับมองว่าในหลาย ๆ กรณีนะครับ โดยเฉพาะเคสที่ไม่รุนแรงมาก หรือว่าเป็นร่องแก้มประเภทที่มันตอบสนองได้ดีกับการฉีดเพื่อพยุงโครงสร้างแบบที่ว่าเนี่ย การใช้ฟิลเลอร์ในปริมาณที่เพียงพอ แล้วก็ฉีดให้ถูกจุดด้วยเทคนิคที่ถูกต้อง มันสามารถให้ผลลัพธ์ที่ดีมาก ๆ ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปทำหัตถการหลาย ๆ อย่างเสมอไป ซึ่งแน่นอนว่ามันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น หรือเวลาพักฟื้นที่อาจจะนานกว่าด้วย การเลือกสิ่งที่มันเหมาะสมกับแต่ละคนเนี่ยสำคัญมากครับ แต่ผมยังเชื่อว่าฟิลเลอร์ก็ยังเป็นเครื่องมือหลักที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมาก ๆ อยู่ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วประเด็นเรื่องผลลัพธ์ที่อาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า monkey like effect จากการที่เราอาจจะไปเติมฟิลเลอร์ในร่องโดยตรงมากเกินไป อันนี้ก็ยังเป็นข้อควรระวังมาก ๆ อยู่ใช่ไหมคะ เพราะมันเหมือนเราไปแก้ที่ปลายเหตุ จนทำให้บริเวณกลางหน้ามันดูหนาๆหรือนูนๆผิดปกติไป
ใช่ครับ อันนั้นเป็นข้อควรระวังแน่นอนครับ แต่อย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นคือ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของเทคนิคและการประเมินเป็นหลักเลยครับ การฉีดในยุคปัจจุบันเนี่ยเราเน้นการไปสร้างการพยุงให้โครงสร้างรอบๆ แทนที่เราจะไปอัดเข้าไปในร่องตรงๆ ซึ่งมันช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้มากจริงๆครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือความปลอดภัยของ HA filler นะครับ คือมันสลายได้ด้วย hyaluronidase อันนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญมากๆเลย ถ้าผลลัพธ์มันเกิดไม่เป็นที่พอใจหรือมีปัญหาอะไรขึ้นมา มันก็ยังสามารถแก้ไขได้ ซึ่งมันต่างจากการรักษาอื่น ๆ บางประเภทนะครับ
ค่ะ ด้วยเหตุผลนี้ล่ะค่ะ ดิฉันถึงยังคงสนับสนุนแนวคิดที่เรียกว่า ยก ลด แล้วจึงเติมนะคะ คืออาจจะเริ่มจากการที่เราไปปรับโครงสร้างพื้นฐานกันก่อน เช่น อาจจะใช้เครื่องมือยกกระชับอย่างไฮฟูหรือเทอร์มาสเข้ามาช่วย หรือไปจัดการเรื่องไขมันส่วนเกิน หรืออาจจะใช้ไมโครโบท็อกซ์เพื่อคลายกล้ามเนื้อบางส่วนที่มันดึงร่องแก้มอยู่ แล้วค่อยมาพิจารณาใช้ฟิลเลอร์ หรืออาจจะเป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนตัวอื่นๆ เพื่อเก็บรายละเอียดในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ การทำแบบผสมผสานกันไปแบบนี้ดิฉันคิดว่าน่าจะให้ผลลัพธ์ที่มันครอบคลุมแล้วก็ดีที่สุดในระยะยาวนะคะ
แต่คำถามสำคัญก็กลับมาที่เดิมครับว่า แล้วทุกคนจำเป็นต้องผ่านทุกขั้นตอนเหล่านั้นจริง ๆ หรือเปล่า คือผมคิดว่าการที่เราใช้ฟิลเลอร์เป็นแกนหลักในการรักษาก่อน แล้วค่อยพิจารณาการรักษาอื่น ๆ เข้ามาเสริมตามความจำเป็นจริง ๆ เนี่ย น่าจะเป็นแนวทางที่มันยืดหยุ่นกว่า แล้วก็อาจจะเข้าถึงได้ง่ายกว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ด้วยนะครับ การประเมินที่แม่นยำเนี่ยแหละครับ จะนำไปสู่การเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ฟิลเลอร์เดี่ยวๆ หรือว่าต้องผสมผสาน แต่ยังไงก็ตามฟิลเลอร์ก็ยังคงเป็นตัวเลือกแรก ๆ ที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ ในมือของผู้เชี่ยวชาญครับ
ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะจากมุมของดิฉัน การที่เราทำความเข้าใจว่าร่องแก้มเนี่ยมันเป็นผลมาจากความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ซับซ้อนหลายชั้นมากๆเลย ทั้งไขมัน กระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อ มันก็สนับสนุนแนวคิดที่ว่าเราควรจะประเมินแล้วก็วางแผนการรักษาแบบองค์รวมที่มันจำเพาะกับปัญหาของแต่ละคนจริง ๆ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็มักจะเกี่ยวข้องกับการที่เราต้องไปจัดการโครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้นก่อน แล้วค่อยมาพิจารณาเรื่องการเติมเต็มเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มันดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ยั่งยืนที่สุดค่ะ
ครับ ในขณะที่ผมก็ยอมรับนะครับว่าสาเหตุมันซับซ้อนอย่างที่คุณหมอว่าจริง ๆ แต่ผมก็ยังเห็นว่าการใช้ฟิลเลอร์ โดยเฉพาะ HA ด้วยเทคนิคสมัยใหม่ที่เน้นการพยุงโครงสร้างอย่างถูกวิธีเนี่ย มันก็ยังคงเป็นเครื่องมือหลักที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆ เพียงพอ แล้วก็ปลอดภัยสำหรับหลาย ๆ คนเลยนะครับ ที่ต้องการจะจัดการกับปัญหาร่องแก้ม คือมันเป็นการสร้างสมดุลที่ดี ระหว่างผลลัพธ์ที่เราอยากได้ กับความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติจริงครับ
ค่ะ การที่เราได้มานั่งคุยแลกเปลี่ยนมุมมองที่แตกต่างกันแบบนี้นะคะ ก็ช่วยให้เราเข้าใจความซับซ้อนของการจัดการร่องแก้มได้ลึกซึ้งมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ แน่นอนว่ามันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะเลยนะคะ ในเนื้อหาที่เราอาจจะหยิบยกมาพูดคุยกันต่อได้ในโอกาสหน้านะคะ